สวัสดีครับ มาพบกับรายการ ttg นะ อยู่กับผมทำแบงค์เช่นเคยนะฮะ แล้วนี่ก็คือทำมาให้นะฮะ โอเค อยู่กับเกม pokemon emareld part ที่20วะ20 part ที่20นะ เราจะไปจับลักคูซ่าให้ดูกัน เรื่องนี้ต้องเงียบไว้นะฮะ เพราะตอนนี้จะจามแล้วเนี่ย ขอโทษด้วยนะ ตอนนี้มัน แหม โอเคนะ แล้วเราก็จะมาหาลากุซ่าเลย ไม่ทราบว่าเบ็ดตกปลาสุดยอดอยู่ที่ไหนนะ ใครรู้ช่วยบอกผมด้วยนะฮะ ลืมใช้แม็กรีฟิวอ่ะ ตึกเจอมึงอีกเนาะ ยิมนี้นะ จะเป็นยิมมังกรนะ มังกรละมั้ง โอเค แบตบีบีผมก็จะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย อ้าว ใช้ผิดอัน เอิร์ธเควก เรียบร้อยครับ ดับกันเลยทีเดียว ตอนนี้ EP ที่ 20 แล้วนะ น่ะ เจอมึงกันนะ ไปนี้จะไอบีมเลยไหม ไม่ดับซะด้วย แต่อันนี้ดับแน่ๆ ชนะกันเลยทีเดียว ไม่แน่ครับ แบตบีบีผมอาจจะหมดก่อนก็ได้นะครับ โอเค กูจะเข้า กูไม่ได้มึงหรอก นี่นะ หินก็จะโผล่ขึ้นมานะ ผมขอเซฟ F1 เลยนะกันนะ โอเค เดี๋ยวจะเล่นแบบไม่ต้องเซฟให้ดูไหมล่ะ ไหมล่ะ โชว์แม่ไปเนี่ย จบมา100 รอบ แต่เนี้ยไม่มั่นใจนะ เอาใหม่ เมื่อกี้แม็กรีพีแม่งเสือกหมด กูชักไม่ไหวแล้วนะ ใช้แม็กรีพิว แล้วก็เซฟ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะฮะเราก็จะถึงกันเลยทีเดียว ไม่รู้หินจะขวางทำไมก็ไม่รู้ ถึงแล้วและกูซ่านะฮะ เราก็จะเซฟต่อหน้าและกูซ่าเลย เรายังไม่ใช้มาสเตอร์บอลจับนะ เราใช้บอลทุกประเภทที่เรามีจับมัน โอเค พอแล้วใช่ไหมพอแล้ว โอเคนะ ต้องเจอท่านี้ ไอบีม อุ้ยมังกร ดับกันเลยทีเดียว ไม่แน่นะ เราอาจจะดับก่อนที่มันจะดับก็ได้นะฮะ ขุดดินอะขุดไปก่อนเลย เอาขุดไม่ได้ ครบ3รอบแล้ว รอบต่อไปมันก็จะมึนนะฮะ เป็ดขึ้นกันเลยทีเดียว โอ้ สองไม่ อย่านะ อย่านะ โอ้โห Extreme Speed อ่านมั่วไปงั้นแหละ มันไม่น่าจะใช่หรอก อยากรู้สูตรไหมฮะ นี่นะฮะ กดชิป F1 นะ ถ้าใครเป็นเกมบอยนะ ให้ไปเรื่อยๆนะ จับไม่ได้ ให้กด F1 รีใหม่ฮะ เป็นสูตรของฝรั่งเขานะฮะ ไม่ได้โกงอะไรนักหนานะฮะ เพียงแค่บอลลูกเดียวก็จับ pokemon เทพได้นะ ผมขอใช้มุกนี้เลยละกันนะฮะ หวังว่าผู้ชมคงไม่ว่าอะไรผมนะฮะ กูก็ไม่ดูเวลาอีกต่างหากนะฮะ แต่ละตามันจะสุ่มมาไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ตาเดียวเหมือนกันหมดนะฮะ เกือบได้แล้วเนี่ย ถ้าใครรู้แล้วก็เอามุกนี้ไปเล่นกันด้วยนะฮะ มันไม่ได้โกงอะไรนักหนานะฮะ ก็แค่บอลรถลูกเดียว จับได้สักทีเลย เราใช้อันอุลตร้าบอลเนี่ยแหละครับ จับ มันไม่ได้โจมตีเราสักรอบหรอกครับ เพราะเรามาได้กด F1 อยู่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อยากได้แล้วกูสร้างนิสัยกล้าหาญจริงๆเลย เมื่อกี้จะได้แล้วอะ โอ้ยจะติดแล้วอะ แล้วกูสร้างเราเสียเวลากับนายมานะมามากแล้วนะ มันจับไม่ติดสักทีเว้ย อัลตร้าบอลนี่เป็นบอลที่ โหดที่สุดแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่นับมาสเตอร์บอล จับไม่ได้สักทีวะ โอ้คนดังอย่างนี้ผมยืนขึ้นแล้ว แล้วกูซ่าทำไมนายทำกับเราอย่างเงี้ยมาอยู่กับเราเถอะ มาอยู่กับฉันเถอะ โอ้โหมาอยู่กับฉันเถอะ มาอยู่กับฉันเถอะแล้วกูซ่า แหมถ้ากูไม่ save ไว้นี่กูเสียบอลหมดตูดแล้วเนี่ย มาสเตอร์บอลเนี่ยเป็นบอลแห่งคำสาปนะฮะ pokemon ตัวไหนที่อยู่ในนั้นเนี่ยจะไม่รอดกันสักตัว อยากรู้เกราดอสสีแดงจะทำยังไงฮะ ใครรู้ช่วยตอบด้วยนะ ตากูจะลายแล้วเนี่ย ผ่านไปแล้วนะฮะ9 นาทีนะกูยังจับไม่ได้เลยนะฮะ ถ้า ขี้เกียจดูก็ข้ามได้นะฮะ ทำกับกูอย่างนี้มึง มาฆ่ากูเลยดีกว่าไหมนะ ไม่ได้แล้วไม่อยู่แล้วนี่ โอ้โห เราก็ซ่า เราเครียดกันอะไรมากเลยนะ แบบวีวีก็จะหมด อยากได้ด้วย มึงรู้ไหมเนี่ยกูเหลือเวลาแค่5 นาทีในคลิปกูเนี่ย ช่วยกูหน่อยเฮ้ย ให้กูจับก็พอแล้วอยู่กับฉันเถอะนักซ่า ย่อ ย่า มึงจะให้ได้เธอมาอยู่ฉันย่า ย่าปาบอลไป ปาบอลไป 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 แล้วก็ซ่ามาอยู่กับฉันเถอะปาบอลไป รู้ไหมเนี่ยว่ามันจับยากแค่ไหนเนี่ยครับ คลิปกูก็เลยแค่3 นาที เอ้ยเอ้ย เอ้ยไหน2 นา ที ให้กูจับเถอะเหลืออีก2 นาทีเอง เร็ว2 นาทีเอง เร็ว2 นาที2 นาทีมีค่าเนี่ยรู้ไหมเนี่ยป่ะถ้ากูไม่มัวเสียเวลาจับมึงเนี่ยกูไปหลีกตั้งนานแล้ว ว่าแต่ pokemon แล้วเราพันนี้มาได้ไงวะ เออนั่นน่ะสิ อยากจะบ้าตาย มึงรู้ไหมเนี่ยเหลือเวลากี่นาที มึงรู้ไหมเนี่ยเหลือเวลากี่นาที จับลักซาจับยากชี้เพลงเลย มาสเตอร์บอลนี่บางที่จับไปนานแล้วนะ ผมกะจะไม่โกงแล้วเนี่ย ยายผมโกงนะ เดี๋ยวเทพทุกตัวจะโดนผมจับด้วยมาสเตอร์บอลหมด โอ้บ้าตาย เรียบร้อยครับจับได้แล้ว โอ้โห20 วิสุดท้ายด้วยครับผมขอ ใช้ท่าฟลายของนักกุซ่าบิน ผม <laughs> สำลักเลยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะหลังจากที่เราได้แลกกุซ่ามาแล้วโอ้ย